และแล้วนะคะ สกินปืน เอ็ม โฟร์ หรือสกินปืนนะคะ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง อัพเวลนะคะ อันนี้เลยมังกรเพลิงนะคะมามังกรสีแดงของเรานะคะ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมกันเลยค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, mem go low to the floor with my Glock out. Don't you
ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีสวีดัตคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้บิ้น Channel ครับ แล้ววันนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามีกิจกรรมดีๆมาแนะนำน้องๆครับ นั่นก็คือ อันดับแรกทุกคนครับหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่เจยังไม่ได้ทำคลิปลงเนาะ นี่เลยนะครับ นี่คือสีขั้นสูงที่มาใหม่จ้า เออ ใครที่กำลังเพลิดเพลินนะคะ เล่นเกมอื่นอยู่จะลืมนะคะโอ้ยนี่เลย Battle Pass นะคะ นี่เลยสิขั้นสูงมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน นี่มีของมากมายนะคะ ในขั้นสูงให้เราเลือกเล่นนะคะ แล้วก็มาเก็บนะคะ เก็บขั้นถึงเวลสูงสุดนะคะ นี่เลยนี่เลย เห็นเป้าเห็นเป้า และกิจกรรมต่อมานะคะ นั่นก็คือตรงนี้ค่ะ และนี่คือกิจกรรมนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมฟรีอ่าฟรียังไงนะคะ นั่นก็คือเพียงแค่เรานะคะ เติมเพชรนะคะ ให้ครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะคะ ก็รับไปเลยนะคะนี่บอร์ดนะคะ บอร์ดในการโดดร่มของเรานะคะโหยโคตรเท่นะคะ เซตมังกรแดงนะคะอันนี้เลย แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรานะคะ เติมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ นี่เป็นไอซ์วอลนะคะ โอ้โห โคตรสวยเลย นี่คือไอซ์วอลค่ะหนึ่งในเซตนะคะ มังกรแดงนะคะ มังกรเพลิงของเราค่ะโอ้โห เขาจะดีนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ เพียงแค่เราเติมเพชรแค่นี้ค่ะ มารับได้ทันทีค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปกดสุ่มไปกดซื้ออะไรทั้งนั้นค่ะ และสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ จะอยู่ตั้งแต่วันที่สองนะคะ ถึงวันที่สี่นี้เท่านั้นนะครับ ไปกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะคะ วันนี้เจลบินมีเว็บเกมสุ่มนะคะ สุ่มเพชรสุ่ม ไอ ดี จะมาแนะนำน้องๆนะครับ นั่นก็คือเว็บ เอฟ เอฟ Spin Shop ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาสุ่มกันนะคะ ในงบ หนึ่งร้อย บาทนะคะ จะได้อะไรบ้าง มาที่เกมสุ่มของค่ะ นี่เลยนะคะ หน้าตาของตัวเกมนะคะ จะมีเกมสุ่มหลากหลายให้เราเลือกเล่นกันเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวขอสุ่มเพชรกันก่อนเลยดีกว่า เพื่อที่จะเอาเพชรตรงนี้นะคะ ไปสุ่มนะคะ กิจกรรมที่เขามาใหม่ๆนะคะ ในเกมฟรีไฟกันค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาสุ่มเพชรกันดีกว่า นี่ครับวงล้อ spin นะคะ spin เพื่อที่จะสุ่มเอาเพชรในวงล้อนี่ค่ะสำหรับวงล้อตัวนี้นะคะ จะมีเพชรนะคะ ขั้นต่ำสุดก็คือ หกสิบแปด เพชรนะคะ โอ้โห ไปจนถึง ห้าพัน เพชร อุ้ย อยากได้จังเลย ห้าพัน เพชร ได้ไปคงจะดีค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันเลยค่ะ รอบแรกค่ะ อื้อหือ ได้เป็นเครดิตกันนะ สำหรับเครดิตนะคะ ที่เราได้ก็จะสมมติเมื่อกี้นะคะ ต้องเสียไป ยี่สิบ แต่มันจะสุ่มเครดิตนะคะ ให้เรากลับคืนมานะคะ สำหรับอันนี้คือเกมสุ่มนะคะ ก็จะมีได้ไม่ได้บ้างนะคะ ยังไงก็ขึ้นกับดวงของน้องๆค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อค่ะ ชึบ เฮ้ย ยินดีด้วยครับทุกคน เราได้ หนึ่งพัน กว่าเพชรค่ะ ได้ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะคะ โห เกือบได้แล้วอ่ะ อันนี้เกือบได้ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะ โอ้ย เสียดาย นี่แหละค่ะ สำหรับวงล้อเพชรนะคะ ก็จะมีสุ่มได้ไม่ได้มากนะคะ ยังไงก็มาวัดดวงกันได้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะทำการนะคะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอเอาเพชรไปเติมเข้าเกมก่อนนะ โอ้ย อลังการงานสร้าง เวอร์จัด เวอร์จัด ดูสิครับ อะไรครับเนี่ย เท่จัดอะทุกคน และแล้วนะครับ นี่เลยอย่างที่เจ spoil เอาไว้นะครับ นี่เลยครับ เอ็ม โฟร์ นะคะ มังกรเพลิง มังกรแดงนะคะ หรือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะคะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับปืนอัพเวลตัวใหม่ของเราค่ะ เย้ สำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะ นี่เลยครับ ต้องมาจัดกันแล้วนะครับทุกคน ซึ่งปืนกระบอกนี้นะคะ ก็มาในรูปแบบนะคะ ตู้สุ่มแปดทีจ้า ซึ่งตู้สุ่มแปดทีของเรานะคะ ไม่ใช่มีแค่ปืนกระบอกเดียว โนเนียมแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ ภายในตู้ยังมีนะคะ นี่เลยกระเป๋านะคะ ที่เราพากันรีวิวเอาไว้เนาะ นี่เลยครับ เซตหนึ่งในเซตนะคะ มังกรเพลิงมังกรแดงนะครับทุกคน แล้วก็นี่กล่องศพฮะ นี่ นี่เลยฮะโหยออร่าปีกนะคะ เป็นเป็นลาวาเป็นเพลิงสีแดงนะ นี่เลยครับทุกคน เป็นไง มายกเซตเลยค่ะ ภายในวันเดียวค่ะ ไอวอลกล่องศพกระเป๋าปืน สเก็ตบอร์ด หอยมาครบเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนะคะ ของสวยๆงามๆอย่างนี้อยากเก็บเป็นคอลเลกชันนะคะ ก็มาหาสุ่มกันได้นะครับทุกคน และสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะคะอ่ากิจกรรมตู้สุ่มแปดทีนะคะ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็เติมเพชรแล้วก็มาหาสุ่มกันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่สองนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเลยนะครับทุกคน โอ้โห ยาวๆไปฮะหนึ่งเดือนเต็มเต็มจ้า เป็นไงบ้างคะ กิจกรรมดีๆมาอย่างนี้นะคะ เจก็ต้องแจ้งบอกน้องๆให้ทราบกันหน่อยแล้ว เออ เดี๋ยวพลาดไปแบบร้องไห้องแงทีหลังไม่เอานะครับ เอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คงจะต้องขอจบเพียงแค่นี้แล้วนะครับสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิบินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย